เริ่มจากหอนาฬิกานะครับเราจะไป อุโมงค์ปิยมิตรกันนะครับแล้วก็ ไปสวนดอกไม้เมืองหนาวแล้วก็บ่อน้ำร้อน ซึ่งจะออกจาก ตัวเมืองตรง หอนาฬิกานี้ก็ไปถึงที่กมสี่นะครับเราจะเลี้ยวเข้าไปข้างในก็ ระยะทางก็ใช้ได้อยู่ครับแต่วิวสวยเหลือเกิน ไปแล้วครับเดินทางกัน เช้าวันนี้อากาศดีนะครับปลอดโปร่ง อ๋อ ตอนนี้เราก็มาถึงทางแยกตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายก็ไปด่านชายแดนมาเลนะครับ เส้นรอบนอก นี่เราจะไป เที่ยวอุโมงค์ปิยมิตรก็ต้องตรงย้อนกลับไป ที่กมสี่นะครับ ตอนนี้ก็แดดปลอดโปร่งเป็นทางออกครับที่ด่านก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ ชาวมาเลเซียมาเที่ยวแล้วครับตอนนี้ น่าจะเป็นรถ ยามาฮ่า เอ็น แม็กซ์ นะครับตัวนี้ ผ่านด่าน ออกมาแล้วครับ ถึงแล้วครับข้างหน้ากมสี่ เลี้ยวซ้ายครับพอไฟแดงนี้ก็จะไป บ่อน้ำร้อนสวนดอกไม้เมืองหนาวอุโมงค์ปิยมิตรกันนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายกัน ส่วนปากทางเข้าด้านขวานี่ก็จะเป็น อ่าเฉาก๊วยครับต้นตำรับ อยู่แถวนี้นะครับ เดินทางเข้ามาข้างในครับ เส้นทางก็ยังคงเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับเส้นนี้ บ่อน้ำร้อนก็อีกหกกิโลครับ อาจจะถึงบ่อน้ำร้อนก่อนนะครับ นี่ด้านซ้ายจะเป็นสุสานจีนนะครับ นี่ก็ อากาศดีครับวันนี้ครับ หลังจากทานมาอิ่มแล้วก็ ไปชมวิวกันหน่อยครับวันนี้ มาไปดูเส้นทางวิวสองข้างทางสวยงามนะครับ ค่อนข้างแคบนะครับเพราะเป็นย่านชุมชน อ๋อข้างหน้ามีรถ ตรงนี้ก็เลี้ยวขวาครับ ผ่านโรงเรียนไทยรัฐวิทยาบ่อน้ำร้อนนะครับตรงนี้ หน้าก็น่าจะเป็นรถท่องเที่ยวเหมามาเที่ยวนะครับเป็นตุ๊กๆครับ นี่จะเป็นเนินสูงหน่อยครับชะลอนิดนึง ครับแหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนอำเภอเบตงนะครับ หมู่บ้านไอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น บ่อน้ำร้อนรีสอร์ทแอนด์สปาพร้อมที่พักนะครับอันนี้ เราผ่านตรงนี้นะครับ ใครจะเข้าพักก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับมันจะมีติดต่อที่พักมีของกิน แล้วก็มีบ่อน้ำร้อนให้เราแช่นะครับเราก็เดินทางกันต่อครับเพื่อจะไป อุโมงค์ปิยมิตรกันนะครับ อีกหกกิโลครับ สวนดอกไม้จะไปด้านซ้ายก็อีกสิบสามกิโลนะครับเราจะไป อุโมงค์ปิยมิตรกันนะครับเนี่ย เนี่ยเลี้ยวซ้ายก็ไปสวนดอกไม้เมืองหนาวแต่เราจะไป อุโมงค์ปิยมิตรกันครับตรงไป จะใกล้กว่าครับไป นี่ครับแถวนี้ก็ยังเป็นชาวบ้านทำสวนกันอยู่ เยอะแยะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนครับเชื้อสายจีน ตรงนี้ก็ มีวัดบ่อน้ำร้อนครับตรงไปนี้เราจะไป อุโมงค์ปิยมิตรครับเลี้ยวซ้ายครับ วิวสวยงามครับ วันนี้ก็มีหมอก นิดๆครับบนภูเขานะครับ แสงแดด ก็ ส่องลงมาไม่มากแต่ก็ยัง มีช่วงเวลาประมาณ แปดโมงกว่าๆตอนนี้ สองข้างทางก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ที่นี่จะปลูกทุเรียนกันเยอะครับนอกจากยางพารา อย่างนี้ก็จะมีเลี้ยงปลานิลนะครับสายน้ำไหลเบตงครับ เนื้อปลาอร่อยครับที่นี่ปลานิลเลี้ยงใน แม่น้ำ น้ำจะใสปลาก็เลยเนื้อรสชาติอร่อยครับปลานิล มันจะขึ้นเนินหน่อยครับ อ่ามาแล้วครับถึงปากทางแล้วครับ บ้านปิยมิตรครับ ทางเข้าปากทางครับ ทางไปนี่อุโมงค์ก็จะสูงชันนิดนึงครับใช้ ถ้ารถเกียร์ธรรมดาก็ใช้เกียร์หนึ่งครับค่อยๆเร่งขึ้นไปครับ อุโมงค์ด้านหน้าก็จะเป็นรูปปั้น เป็นศาลาแบบจีนนะครับ มีพวกสัตว์อะไรด้วย โอเคครับมาถึงแล้วครับอุโมงค์ปิยมิตรครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ครับยังไม่มีนักท่องเที่ยว จะขับให้ดูว่าถ้าคนจะเดินทางมาเที่ยวก็จอดรถแถวนี้นะครับด้านซ้ายด้านขวา อันนี้ก็จะเป็น อุโมงค์ครับอุโมงค์ปิยมิตร แล้วก็จะมี นี่ครับทางเข้ายังไม่เปิด ส่วนตรงไปนี้ก็จะไป สวนดอกไม้เมืองหนาว มีทางจะสูงชันหน่อยนะครับขากลับ เราจะวนภูเขา ชมวิวบรรยากาศ ซ้ายก็จะเป็นสวนทุเรียนเพิ่ง จะเก็บเกี่ยวไปตั้งนานแล้วครับ ทุเรียนภาคใต้ก็ต้อง เดือนกรกฎาคมครับจะเริ่มออกออกลูกครับนี้ ทางขึ้นค่อนข้างสูง ช่วงนี้แล้วก็ ยกเกียร์ต่ำๆนะครับนะครับวิวสวยงามครับ ครับบรรยากาศข้างบนครับ มีหมอก แล้วก็ มีแรงเยอะหน่อยครับ มาข้างบนครับโอ้เหนื่อยเลยครับ ครับข้างบนก็จะมีวิว โอ้หมอกเต็มไปหมดเลยครับ นี่ขนาดแปดโมงกว่านะครับยังมีหมอกกันเลยครับ ทางขึ้นค่อนข้างจะสูงชันนิดหน่อยครับ จากหน้าจะมีป้ายบอกว่าไปบ่อน้ำร้อนก็คือย้อนกลับไปเส้นทางที่เรามาตอนแรกนะครับ แต่นี้เราจะมาชมวิว ชมภูเขาชมหมอกกันนะครับเส้นทาง อ้อมหน่อยแต่ว่าวิวสวยงามครับ ข้างหน้าเราก็จะไป ดอกไม้เมืองหนาวกันนะครับ ด้านซ้ายก็ เป็นทางโค้งวิวสวยงามครับ ช่วงนี้ครับ ทุเรียนก็เพิ่งปลูกครับตอนนี้ ปลูกแบบขั้นบันไดครับ โอ้ยวันนี้โชคดีครับหมอกลงมาเต็มเลยครับเนี่ย จะโค้งหน่อยนะครับ โอ้วันนี้ฝนตก อากาศดีมาก ครับโอ้หมอกลงเต็มไปหมดเลยนะครับ มาด้านนี้ครับ ฟ้าสดใส กลับไปก็บ่อน้ำร้อนอีกแปดกิโลครับตรงนี้ก็จะเริ่ม ลงจากเขาก็จะเริ่มมี หมู่บ้านชุมชนอยู่กันเยอะนะครับ ทางนี้เราจะไปสวนดอกไม้กันนะครับ ตรงนี้ก็ช่วงล่างก็ อากาศก็สดใสแล้วครับไม่มีหมอก ตรงนี้ครับถึงแล้วครับสวนดอกไม้เมืองหนาวนะครับ มันจะเลี้ยวขวาข้างในแต่เราจะไม่เข้าไป แค่บอกให้รู้ว่าเออเดินทางขึ้นสายนี้ก็คือวนกลับมาที่สวนดอกไม้เมืองหนาวได้เลยนะครับ เรากำลังจะกลับออกไปที่บ่อน้ำร้อนนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางขากลับนะครับ ทางท่องเที่ยวก็คือวนรอบเขานะครับ เริ่มจากบ่อน้ำร้อนแล้วก็ไป อุโมงค์ปิยมิตรแล้วก็วนมา สวนดอกไม้เมืองหนาวครับตอนนี้เราก็เดินทางกลับ ด้วยเส้นทางรอบภูเขาเป็นวงกลมเลยนะครับ สูงชันบ้าง ลาดบ้างคดเคี้ยวบ้าง แต่สองข้างทางก็สวยงามครับมีสวน สวนยางพารา สวนทุเรียนครับ ทุเรียนก็เริ่มออกลูก เล็กๆแล้วครับ อีกไม่นานกรกฎาก็น่าจะ สุกพร้อมทานนะครับ ตอนนี้ก็ วนกลับมาขากลับง่ายครับลงเขาอย่างเดียวครับ วนไปวนมานะครับ โอเคนะครับขอจบ คลิปนี้ได้เวลาเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตาม toon ศูนย์ศูนย์เก้า ในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับเข้าสู่ตัวเมืองเบตงนะครับ หวังว่าผู้ติดตามคงจะได้รับ สาระความรู้สิ่งดีๆที่มอบให้สำหรับการเดินทางออกจากตัวเมืองเบตง มาเที่ยว บ่อน้ำพุร้อน นะครับ แล้วก็ อุโมงค์ปิยมิตรแล้วก็สวนดอกไม้เมืองหนาวนะครับขอจบคลิปนี้ด้วยเวลาเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ